คิดที่จะไปไหนมาไหน คิดจะไป ทานอาหารหรือจะเดินทางยังไงเนี่ยเหมือนเหมือนอยากจะทานอาหารก็ตามเนี่ยเราก็ต้องมีอารมณ์ก่อน มีอารมณ์ว่าอยากจะทาน พอทานไปแล้วก็เกิดอารมณ์อีกอารมณ์อร่อยอารมณ์ไม่อร่อยหลายๆอย่างจะมีตลอดเวลา อารมณ์มีทั้งสุขและทุกข์ขึ้นมาขึ้นอยู่กับ ณตอนนั้นที่ เรานึกคิด มาสู่ในจิตใจของเราได้นะครับมันมีทั้งอารมณ์ที่เป็นทางทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับมีหลากหลายมากนะครับอันนี้เรามาจากหนังสือหน้าหกสิบสี่นะครับ ทีนี้เรามาดูอารมณ์อารมณ์เนี่ยเป็นเครื่องคิดอย่างหนึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราถ้าเราสังเกตมีไฟฟ้ามีแสงสว่างมีรถมีตึกรามบ้านช่องเนี่ยก็เกิดจากอารมณ์เหมือนกัน อารมณ์ที่คิดคิดมาว่าจะคิดจะทำอะไรคิดจะสร้างนู่นสร้างนี่นะ ก็จะก็เกิดจากอารมณ์เหมือนกันนะครับ ใน อย่างที่เราทุกคนเนี่ย ก่อนที่จะเกิดมาเนี่ย เรามีพระพระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อบอกไว้ว่า เราทุกคนเนี่ยมีอารมณ์มาตั้งแต่เกิด นะครับอย่างมนุษย์เราเนี่ยถ้าไม่มีอารมณ์ที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย อาจจะไปเกิดเป็น สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ก็ได้นะครับอาจจะเป็นหมูหมาแมวอะไรก็ได้ ต้องมีอารมณ์ระดับหนึ่ง ถึงจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ความคิดความนึกคิดอารมณ์บางส่วนเนี่ยบางบางอย่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเหมือนตอนเรา เอ่อคืออันนี้อาจจะไม่มีใครมีประสบการณ์นะครับเหมือนตอนจะจะสิ้นลมเนี่ยเราก็มีอารมณ์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเพื่อจะ เอ่อไปสู่ภพภูมิต่างๆมันก็เป็นอารมณ์อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ อารมณ์ มีสองแบบ มีสองอย่างนะครับก็คือ อารมณ์ถ้าเป็นอารมณ์ดีนะครับตามภาษาบาลีเรียกว่าอนิถารมณ์ นะครับเป็นอารมณ์ดีก็คือ เหมือนตามรูปครับดีใจคิดในสิ่งที่ดีนะครับสร้างสรรค์ อย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์คิดค้นเรื่อง ไฟฟ้านะเรื่องรถยนต์เรื่องการ ตึกรามบ้านช่องต่างๆเนี่ยนั่นเป็นการนึกคิดในอารมณ์ที่ดีนะครับเรียกว่านิถารมณ์แต่ในทางตรงข้ามอีกอันหนึ่งคือคิดในทางลบ คือคิดในสิ่งที่ไม่ดีคิดในทางที่ร้ายเราเรียกว่าอนิถารมณ์นะครับไอ้ทางที่ร้ายเนี่ยอย่างเช่นความโกรธ อารมณ์โกรธ ก็เป็นอารมณ์อารมณ์ทางด้านร้ายนะครับ ถึงแม้ถึงว่าจะเป็นโกรธตัวเองไม่ได้ทำร้ายคนอื่นมันก็เป็นอารมณ์ร้ายเหมือนกันก็คือทำร้ายตัวเราเองนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าอารมณ์ร้าย กับอารมณ์ดีเป็นยังไงนะครับ อารมณ์อันหนึ่งที่ที่ที่เป็นนิถารมณ์ก็คืออารมณ์ที่สร้างสรรค์ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆอย่างเช่นณปัจจุบันนี้มีเรื่องของการทำจิตอาสาเยอะมากนะครับอันนี้ไปช่วยงานทำทำความสะอาดสถานที่สาธารณะสร้างสาธารณะให้คนอื่นช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเป็นอารมณ์ที่สร้างสรรค์ทำความดีช่วยเหลือกัน นะครับสร้างตึกรามบ้านช่อง อีกอารมณ์หนึ่งก็เป็นอารมณ์ทำร้ายก็คือทำลายไม่ชอบใจทำลายล้างหมดเลย ถ้ารุ่นอาจจะเป็นรุ่นเดียวกันนะฮะ วันนายนายอ๋อโทษทีครับ นายวันวัน <laughs> ตึก Empire State จำได้ไหมฮะ ตึกสวยมากคิดสร้างสรรค์ตึกรามสวยงามมากเลยแต่อีกมุมหนึ่งก็มีอารมณ์ทำลายเกิดขึ้นครับปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วถูก ถูกพุ่งชนเข้าไปนะครับ ก็หายไปแล้ว ซึ่ง พยายามมองให้เห็นว่าคืออารมณ์ดีอารมณ์ที่สร้างสรรค์ก็มีอารมณ์ไม่ดีก็มีเหมือนกันทั้งสองอย่างนะครับ หากว่าบุคคลหรือคนเราเนี่ยนะครับเข้าใจตัวเองนะครับว่า อารมณ์เนี่ยเป็นยังไงอารมณ์ มีทั้งสร้างสรรค์และทำลาย ในตัวของเรา ถ้าเราเข้าใจรู้ว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นยังไงเกิดขึ้นมายังไงไปยังไงได้มั่งและเลือก ใช้อารมณ์ที่มีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางสร้างสรรค์หรือทำลายเนี่ยให้เกิดประโยชน์ นะแต่ก่อนที่จะเราดูตรงนั้นได้เนี่ยเราจะมาดูก่อนว่าอารมณ์เนี่ย การก่อตัวของอารมณ์เนี่ยมาได้อย่างไรมีสองอย่างที่ก่อตัวให้เป็นอารมณ์ก็คือสัญญากับอุปทาน สัญญาสัญญาคืออะไร สัญญาสัญญาสัญญาคือความจำ จำได้หมายรู้ใช่ไหมฮะคือจำว่ายังไงนะรู้ว่าคืออะไรนี่คือสัญญานะครับอีกอันหนึ่งคืออุปทานอุปทานการยึดยึดยังไงยึดตัวเรายึดคนนู้นยึดติดยึดสิ่งของยึดว่าจะเป็นอย่างนั้นยึดเป็นอย่างนี้ฉันเป็นตัวตนของฉันฉันเป็นอย่างนี้เนี่ยคือยึดตัวเราพอมารวมกันปุ๊บสัญญาความจำ กับสิ่งที่ยึดติด เกิดมารวมกันปุ๊บ ก็เป็นอารมณ์ชนิดหนึ่งอารมณ์หลากหลายขึ้นมานะครับ สัญญา